สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและคลิปนี้เราก็จะมาส่องสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของมือที่3กับคนรักเก่าของคุณ ว่าตอนนี้เวลานี้มือที่3เขาได้วางแผนการจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เวลานี้ ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์รักสามเศร้า เราหลายๆคน ชรัตราศีพฤษภธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ราชธนามีนกรกฎพิจิก ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ริบ้าราศีตุลธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2-3คนมี2 23 7 17 19 26 18แล้วก็24นะคะ วันนี้ก็อาจจะมาช้าหน่อย <laughs> ระบบไม่รื่นเลยนะคะระบบไม่รื่นไหลขอดู ความรู้สึกความนึกคิดของ คนรักเก่าของคุณที่มีต่อมือที่3หน่อยนะคะว่าตอนนี้เวลาเนี้ย เขามีปัญหาสถานการณ์ความสัมพันธ์เขาคิดเหมือนกันไหม ต้องใช้ไพ่คนละสำรับนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคนรักเก่าของคุณที่มีต่อมือที่3ตอนนี้เวลานี้ คลิปแรนดอมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัว มีทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงนะไม่ใช่ 100% นะคะฉะนั้น ส่วนไหนที่ตรงนะคะก็รับรู้รับฟังแล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนหรือว่าฟังเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทาง ส่วนไหนที่ไม่ตรงนะคะไม่ว่ากันไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวใดๆนะคะจะให้ตรง 100% ไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณไม่ได้ส่งพลังงานมาหาไพ่แม่หมอคนเดียวนะมี เรียกว่าเกือบเป็นหมื่นๆท่านที่เข้ามาฟัง นะคะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาอ่านความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณที่มีต่อมือที่3 The World ยังรู้สึกอยากจะกอดเก็บไว้อยู่นะคะเหมือนกับว่า คือจะต้องไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลแล้วแหละอ้อนวอน ให้ความรัก ระหว่าง เขากับมือที่3เนี่ยไปต่อกัน แต่นะคะคนรักของคุณเป็น9ถ้วยนะ ยังมีความสุขนะคะ สนุกสนานอยู่กับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าน่าที่จะคุยอะนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนคุยเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ แชทกันคุยกันผ่านช่องทางโซเชียลหรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นครอบครัว นะคะเป็นคู่รักคนรัก มีการไปไปกลับๆนะคะเหมือนกับมีการแยกกันอยู่ กับมือที่3นะคะแล้วก็ยังอยากจะกลับมากันอยู่นะคะ มีการ เหมือนกับว่า คนรักเก่าของคุณกับมือที่3เนี่ย น่าที่จะ มีการพูดคุย นะคะ แล้วก็ สานสัมพันธ์กับมือที่3อยู่นะคะเหมือนกับ ส่วนความเจ้าชู้เนี่ยก็เจ้าชู้นั่นแหละนะคะแต่ความสัมพันธ์ก็คือเหมือนกับกลับมาคุยเหมือนเดิมยังไม่ได้เลิกรากันเด็ดขาดนะเพราะว่ามันมีการที่เหมือนกับว่าคนรักของคุณ ยังติดต่อพูดคุย มาหามือที่3อยู่นะคะ มันยังเป็นความสุขของกันและกันอยู่นะยังเป็นความคิดถึงยังเป็นการที่เหมือนกับว่าปล่อยวางไม่ได้ นะคะแล้วก็ รู้สึกว่า เหมือน คนรักเก่าของคุณก็ยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของมือที่3อยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับเรียกว่า 100% ในชีวิตนะคะแต่ไปไปกลับๆอารมณ์ประมาณเนี้ย 50-60% ในการที่จะวนเวียนกลับมานี่คือเรื่องราวของคนรักเก่าของคุณและมือที่3ก็รู้สึกว่า ในความสัมพันธ์ที่เขาสองคนยังมีต่อกันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายที่ทำผิดต่อใครก่อน แต่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณที่ มีต่อมือที่3อยู่นะยังไม่ได้ทิ้งเลยซะทีเดียวยังไม่ได้มีคนอื่นเลยซะทีเดียวนะคะยังมีการติดต่อพูดคุยอยู่นั่นเองนะคะนี่คือ เรื่องราวนะความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณ ใครไม่รู้โทรมาตอนอ่านไพ่ต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะเสียสมาธินิดนึงแล้วคนดูดวงชะตาส่วนตัวนะเราก็ไม่รู้ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะเขาชื่อเสียงเรียงนามอะไร มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในสถานการณ์นะนี่คือประเด็น ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่าง มือที่3และคนรักเก่าของคุณ ตอนนี้เวลานี้มือที่3เขาวางแผนอะไรอยู่ ขอดูความคิดความรู้สึก ของมือที่3นะคะ ที่มีต่อคนรักเก่าของคุณบ้าง ตอนนี้เขาคิด แล้วก็รู้สึก กับคนรักเก่าของคุณอย่างไร ยังมีความแบบ กระเฮียนกระหือรือไหมนะคะ กระเฮียนกระหือรือไหม มีความอยากได้แบบ จนมือไม้สั่น นะเหมือนแรกเริ่ม เดิมทีที่ เขาไปเจอกันหรือเปล่านะคะ ความคิดความรู้สึกของมือที่3ที่มีต่อคนรักเก่าของคุณมาดูตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง เขาไม่เอาแล้วอะนะคะมือที่3บอกว่าฉันไม่ไปต่อแล้ว ฉันขอเลือก โอกาสเลือกเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันจะไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะแต่ในใจลึกๆของมือที่3คือยังไม่ได้ชัดเจนนะ ยังไม่ได้บอกคนรักของคุณว่าเขาไม่ได้อยากจะไปต่อแต่มันเป็นการที่เหมือนกับ เขาเนี่ยเหมือนจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มัน เรียกว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวมันเป็นปัญหานะมัน ประมาณที่เหมือนกับเรียกร้องนะจากคนรักของคุณนี่แหละ ว่าอยากจะพูดดังๆตะโกนดังๆให้ป้าข้างบ้านได้ยินเลยว่าตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ยนะคะประมาณเนี้ย คือแบบอัดอั้นตันใจมากมือที่3เนี่ยกับความรักที่เหมือนกับมือที่3มอบให้กับคนรักเก่าของคุณ นะมากจนเหมือนกับว่าคือทำดีทุกอย่างอะนะคะ เรียกว่าทอนไส้บัวเลยสุดที่จะทนเจอคนอย่างเธอ จบไม่อยากเจอเป็นการถาวร <laughs> อารมณ์นี้เลยนะคะแต่ ยังไม่กล้าพูดนะ ยังไม่กล้าแสดงออกที่มันชัดเจน นะคะเพราะว่ามันมีการที่เหมือนกับว่า เป็นการที่ไปพูดกับป้าข้างบ้านก่อนไปบ่น นะคะไปบ่นกับป้าข้างบ้านไปบ่นกับญาติไปบ่นกับเพื่อน นะคะคือเหมือนกับประมาณที่ไปปรึกษานั่นแหละ หรือว่า ไปปรึกษาหมอดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะใช่น่าจะไปปรึกษาป้าข้างบ้านกับญาติ นะคะแล้วก็มีการขอความช่วยเหลือตกลงจะเอาไงกับความสัมพันธ์เนี่ยจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะเพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว ไอ้ทรัพย์สมบัติเงินทองมันก็เริ่มร่อยหรอทุกวัน ซื้อข้าวให้กิน หุงหาอาหารทำกับข้าวเหนื่อยสารพัดเหนื่อย แต่นะคะคนรักเก่าของคุณก็คือแบบไม่เห็นความดีประมาณเนี้ย นะคะที่ทำดีด้วยก็คือไม่เห็นความดี ก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นคนรักของคุณหรือเปล่า ที่ไปมีความสัมพันธ์อื่นนะคะ แต่ก็ยังไปไปกลับกลับนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้มือที่สามเหลืออดอ่ะ คือฉันเป็นตัวจริงไง อะไรเงี้ยนะ ฉันอยากจะเรียกร้องสิทธินะ ความเป็นใหญ่ในบ้านอารมณ์เนี้ยนะคะ ก็เพราะ เนี่ยแหละนะคะ มันก็อาจจะเกิดมาจากเวรกรรมนั่นแหละ คนรักเก่าของคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์อื่นแล้วก็ได้ แต่ก็ยังไปไปกลับกลับนะ แต่มือที่สามเขาไม่ยอม เขาจะเป็นตัวจริงนะ เขาจะขึ้นแท่นบนบัลลังก์ราชินีนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดต่อคนรักเก่าของคุณนะ แต่ยังไม่ได้บอกนะ ไปปรึกษาป้าข้างบ้าน ก็ไม่รู้ว่าป้าข้างบ้านน่ะจะรูปซิปปากไว้แน่นหรือเปล่า นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แผนการที่มือที่สามนะคะ จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ต่อไป ก็รู้สึกว่ามีปัญหาแหละ เพราะว่าไปปรึกษาญาติ ไปปรึกษาป้าข้างบ้าน ไปปรึกษาเพื่อน คนที่สนิท คนที่รู้จักเนี่ยนะคะ ได้คำแนะนำมายังไงไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกัน แผนการนะ มันเป็นแผนการ The Moon in Reverse มือที่สามเขาเลิกเสียใจละ มือที่สามเขาเริ่มกลับมารักตัวเองมากขึ้น เขาเริ่มกลับมาเห็นความสำคัญของความรักที่เขามีให้ต่อคนรักเก่าของคุณน่ะ เขาบอกว่าความรักที่เขามีให้กับคนรักเก่าของคุณคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลย ที่คาดหวังกับการที่เขายอมทุ่มเททุกอย่างนะคะ ไม่น้อยไปกว่าคุณ หรือว่าไม่น้อยไปกว่าครั้งแรกที่ได้เจอกัน เขาบอกว่ากว่าจะได้คนรักเก่าของคุณมาครอบครองเนี่ยรู้ไหมมันเหนื่อยนะคะ เขาต้องแบบเหมือนคือรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นในเรื่องของการผิดศีลข้อ3เนี่ย เขาก็ยังกล้าทำอ่ะ คือรู้แหละนะคะ ตอนที่คุณอาจจะไปทวงถามคนรักเก่าของคุณนะคะ แล้วมือที่3เนี่ยเขาพยายามที่จะแบบทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยสำนึกผิดนะคะ แล้วก็ยอมรับมือที่3เป็นตัวจริงนะคะ เกลี้ยกล่อมทุกสิ่งทุกอย่าง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนกับว่ายอมรับเขานะ สงสารเขา อยู่กับเขานะคะ ทำตัว innocent ทำตัวแอ๊บแบ๊วใส่ซื่อนะคะ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ อารมณ์เนี้ยทำให้คนรักเก่าของคุณแบบเทใจให้มือที่3จนหมด แล้วก็ทิ้งคุณไปนะคะ มันคือแผนการตั้งแต่แรกนะคะ โดยที่มือที่3เนี่ยตั้งใจอยากจะได้คนรักเก่าของคุณจริงๆนะคะ 7คทาเนี่ยไม่ได้เสแสร้งนะ มันเป็นความตั้งใจ ความเพียรพยายามนะคะ มีร้อยให้เต็มร้อยนะ เพราะว่าคาดหวังไง คาดหวังตำแหน่งที่เป็นแบบเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรเงี้ย และแผนการที่มือที่3ที่จะทำอย่างไร กับความสัมพันธ์คนรักเก่าของคุณ ก็สิ่งที่เขาคาดหวังนั่นแหละ สิ่งที่เขาอยากได้ นะ มันอาจจะเหมือนกับว่าบอกว่าเห็นแก่ตัวเกินไปไหมใช่ เพราะ จริงๆแล้วมือที่สามน่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของกายภาพ ถ้าเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทอง มือที่สามไม่ได้รวยนะคะมือที่สามก็แบบฐานะปานกลาง นะคะ ก็แบบ ทำงานหาเงิน นะเงินเดือนมีรายได้อยู่ แต่ก็ไม่ใช่เศรษฐีนี นะก็หวังจะมาพึ่งพาคนรักเก่าของคุณนี่แหละ นะก็หวังจะเหมือนกับว่าให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย ดูแลช่วยเหลือทุกอย่างนะคะถ้าแบบหาคนเดียวไม่ไหวไง มันก็เหนื่อยนะคะก็เลยตัดสินใจที่ นะคะ เอาไงก็เอาวะอารมณ์เนี้ยนะเสียทั้งตัว นะแล้วก็ยอมพลีกายถวายตัวตั้งแต่แรก <laughs> นะคะ9เหรียญก็แบบเป็นพ่อแม่แม่ไม้สาวโสดมาตั้งนานนะคะวันหนึ่งอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็มีแมลงเม่า นะคะ ปีกทอง บินมาเข้านะกองเพลิงของมือที่สาม รีบคว้าหมับขึ้นมา The Devil กลับหัวเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้คาดหวังนะคือ มือที่สามอาจจะเคยมีความสัมพันธ์อื่นๆมาเยอะแยะมากมายแล้วอะนะไม่ใช่สาวบริสุทธิ์โสดจริงอะไร นะคะ ก็ ไม่จำเป็นที่ต้องเสียดายความโสดบริสุทธิ์ นะคะ เพราะว่า ก็เป็นการที่แบบเรียกว่า win-win fair fair ในความสัมพันธ์ The Devil เนี่ย ต่างก็รักใคร่ นะคะหลงไหลซึ่งกันและกันอยู่นะคะ มีความแปลกใหม่ นะความซาบซ่านสยิวกิ้วก็ว่าไป ก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนกับเข้ามาเติมเต็มชีวิตของมือที่สาม นะคะทางในเรื่องการเงิน ทางในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ของขาดของมานาน นะคะ ก็เลยทำให้มือที่สาม ได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขนะคะ เจอคนที่ใช่ศีลเสมอกันก็มา ก็เลยทำให้มือที่สามมีความคาดหวังว่าเฮ้ยคนนี้เข้าท่าเว้ยนะคะ ก็ตั้งใจมาตั้งแต่แรกอะนะคะ แล้ว ชีวิตเป็นไงอะนะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้ตอนนี้ปัจจุบันนี้ แผนการที่คิดจะทำหลังจาก ไม่มีความสุข นะคะ ไพ่ก็ออกมาเป็นใจเหลือเกินนะ สลับกับหัวในใบที่แบบ ถ้าแบบหัวตั้งก็คือมีความสุขสนุกสนานร่าเริง แต่เผอิญกลับมานะ หัวกลับนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตมือที่สาม ไม่ได้มีความสุขสนุกสนานอย่างที่หล่อนคาดหวังไว้ เพราะว่าวางแผนการไว้คือ เหมือนกับว่าตั้งแต่แรกอะคือบริหารเสน่ห์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะ ในสิ่งที่ทำได้แหละนะรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงาม นะคะ บริหารเสน่ห์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคาดหวังความที่แบบจะเป็น The Empress นะคะแล้วก็มาขยาย The High Priestess เขาปัจจุบันนี้เขาเป็น The Empress ก็จริง เป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณ นะคะถูกคนรักเก่าเขี่ยตกกระเป๋า เขี่ยตกกระป๋องแล้ว แต่มือที่3ก็มาในรูปแบบของ The High Priestess เป็นความสัมพันธ์ที่แย่งชิงมา เป็นความสัมพันธ์ที่ อยากได้ของเขาอะนะคะ คือมาทีหลังแล้วก็มาปลุกปั้นตัวเองเป็นมือหนึ่ง นะในพริบตา แล้วก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งครองตำแหน่ง นะตรงนั้นไว้ได้ มันก็มีวันเวลาของมันอ่ะมันเสื่อม นะคะ เพราะว่ามันมาในรูปแบบของการผิดศีลข้อ3ฉะนั้นอะไรที่แบบมันคิดว่ามันจะยั่งยืนน่ะ มันไม่พ้นชาตินี้นะคะ <laughs> ชาติหน้าก็คือแบบ เรียกว่ามันอาจจะเป็นกรรมหนักอะทุกคน กรรมหนักมันต้องเจอชาตินี้นะ กรรมหนักนะคะ มือที่3รักสามเศร้ารักซ้อนนะคะ เจอชาตินี้แหละ นะ ก็จะทำให้มือที่3และคนรักเก่าของคุณเนี่ย ความสัมพันธ์คือแปรเปลี่ยนไป แม้อยากจะมีกันและกันอยู่ในชีวิตมากแค่ไหน แต่มันจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของมือที่3และคนรักเก่าของคุณเปลี่ยนแปลงไป อาจจะมีสภาวะภายนอกนะ อย่างเช่นงานเงินนะคะ ปัญหาต่างๆมารุมเร้า บีบเค้นนะ บีบคั้น ให้มือที่3และคนรักเก่าของคุณต้องแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์ไป ในภพนี้ชาตินี้นะคะ ไม่เกินชาติหน้า <laughs> ไม่ถึงชาติหน้า ไม่น่าจะถึงนะคะ และ มือที่3มีแผนการยังไง เมื่อรู้แล้วว่า ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับ มันเข้าอีหรอบเดิมอะจากตัวเองอะเคยไปเป็นมือที่3ของคนอื่น แต่ตอนเนี้ยคนอื่นมาเป็นมือที่3ของตัวเองแล้วเป็นไง มือที่3นะคะ แอปเปิลของเราก็เลย น่าที่จะหันหน้าเข้าวัด <laughs> นะ ช้านะ แต่ชัวร์ <laughs> นะคะ ประมาณนี้ เพราะว่ามือที่3เริ่มหันหน้าเข้าวัดและเริ่มที่จะไปไหว้พระขอพร สวดมนต์อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ที่แบบเป็นปัญหาอยู่ตอนเนี้ย เป็นรักสามเศร้าอยู่ตอนเนี้ย มีคนอื่นมาแย่งไปละ โอ้โห ฉันก็คิดว่า ฉันน่ะเลือกคนเก๋คนขี้เหร่มาครอบครองแล้ว มันก็ยังมีคนอื่นนะคะ มาเอาอีกก็เพราะเงินตัวเดียวนั่นแหละทุกคน นะคะ เพราะว่าไอ้คนที่มันจะเป็นมาเป็นมือที่3เนี่ยมันหวังเรื่องการเงิน นะคะ มันก็เข้ามาในรูปแบบเดิม เหมือนมือที่3เข้ามานะคะ หวังในเรื่องของการเงินนะคะ หวังผลประโยชน์ ท้ายที่สุดแล้วมือที่3ก็ตกนะ อยู่ในสภาวะสถานะเดียวกันกับคุณเลย เป็นมือหนึ่งนะ ที่พัฒนาตำแหน่งของตัวเองมาจากมือที่3แต่เมื่อตัวเองได้อยู่ตำแหน่งมือหนึ่งแล้วนะ ก็ถูกมือที่3คนอื่นนะคะ เป็นวิบากกรรมนะคะ สวนกลับทันทีชีวิตรักนะคะ The Lover กลับหัว คู่รักที่ไม่ใช่คู่รัก เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า รู้เลยว่าเป็นวิบากกรรมนะ มือที่3ก็เหมือนกับยอมจำนนนะ แล้วก็เหมือนกับเตรียมใจ เหมือนกับยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างว่า ฉันเองนี่แหละนะคะ ฉันเคยแย่งเขามา แล้วฉันก็ถูกแย่งไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นอะไรไปล่ะ ขอทำใจแป๊บ อารมณ์นี้นะคะ มันก็ต้องทำใจอ่ะ มันก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่ยอมที่จะทำอะไรเลย ในความสัมพันธ์ ไม่เลือกนะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่า เหมือนเขาทำกับคุณนั่นแหละ เหมือนเขาจะบีบบังคับให้คุณ หรือว่ามือที่3เนี่ย เลือกเอง แต่เขาจะไม่ทำอะไรเลย ใครอยากอยู่ก็อยู่นะคะ ใครอยากไปก็ไป อารมณ์เนี้ย เหมือน แล้วมือที่3ก็โดนเหมือนคุณด้วยว่า เธออยากอยู่ก็อยู่ เธออยากไปก็ไปนะ ถ้าเธอไปฉันก็จะเลือกไอ้คนที่มาใหม่ แต่ถ้าเธออยู่นะ ฉันก็จะอยู่แบบเนี้ยไปไปกลับกลับ อารมณ์นี้เลย มือที่3ตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับคุณเลยว่าคนรักเก่าของคุณจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ ฉันก็จะไปไปกลับกลับของฉันแบบเนี้ยนะคะ รับได้ก็ได้ รับไม่ได้ก็ไปสิ อารมณ์นี้เลย แล้วสุดท้ายอ่ะนะคะ มือที่3ก็เลยมีความวิตกกังวลใจกับความสัมพันธ์ว่า แล้วจะให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยเลือก ก็คงจะไม่เลือกนะคะ แล้วก็คือแบบทำใจมานานน่ะ เหมือนทำใจยอมรับมานานในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือด้วยความที่สร้างครอบครัวมาด้วยกันนะคะ บางคนท่านคือแบบมือที่3อาจจะมีลูกมีอะไรกับคนรักเก่าของคุณด้วยแหละ มีภาระอะไรต่างๆด้วย ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคือช้าหน่อย ตัดสินใจช้าหน่อย ในความสัมพันธ์ตรงนี้ มาดูแผนการสิ แผนการที่มือที่3คิดจะทำกับคนรักเก่าของคุณ 6คทากลับหัว เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันผิดหวังแล้วอะ มันล้มแล้ว มันไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างครอบครัว แล้วก็อดทนมานานแล้วด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอยู่ไปไปกลับๆแบบนี้มาตั้งนานแล้ว จนท้ายที่สุด มือที่3หน้าที่จะเหมือนกับเข้าใจว่า โอ้ มันเป็นวิบากกรรมเนาะนะคะ ความรัก แต่ว่าถ้าแบบมันพอมันมีปัญหาเรื่องอื่นเข้ามาด้วยเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องของการที่อยู่ฝั่งโน้นมากกว่าอยู่ฝั่งนี้ หรือว่าเอาเงินให้ฝั่งโน้นมากกว่าให้ฝั่งนี้อะไรเงี้ย ภาระฝั่งนี้มีเยอะกว่าฝั่งนั้นนะคะ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้มือที่3น้อยอกน้อยใจ ในความสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกว่าคือฉันต้องเลือกแล้วแหละ ถ้าคนรักเก่านะคนรักเก่าของคุณไม่เลือกคือมือที่สามต้องเลือกอะคืออดทนไม่ไหวแล้วมือที่สามเนี่ย ไม่ไหวจริงๆนะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ มือที่สามบอกว่าฉันไม่ไปแล้วนะฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะฉันไม่เอาแล้วนะ ฉันไม่ทำตามคำพูดคำสั่งของเธอละ ฉันไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่า อยู่เฉยๆในความสัมพันธ์แล้วถ้าแบบจะให้ฉันอยู่นะ ฝั่งนั้นก็ต้องไม่มีเหมือนกัน แล้วมือที่สามก็เลยมีการที่เหมือนกับว่า พูดนะคะตกลงเคลียร์กับคนรักเก่าของคุณบอกว่า ฉัน ขอไป ฉันขอไปนะฉันขอเคลียร์ ฉันขอจบฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกอารมณ์เนี้ยนะฉันอยู่แบบที่คนรักเก่าของคุณอะนะไปไปกลับกลับไม่ได้ แล้วมีความสัมพันธ์อื่นๆหลายๆความสัมพันธ์ฉันก็ไม่ได้ นะฉันไม่เอา ฉันขอไปอยู่คนเดียวฉันขอไปเริ่มต้นใหม่ ฉันขอไปมีชีวิตใหม่ นะแต่ถามว่าฉันเจอใครหรือยังตอนนี้ ก็มือที่สามไม่บอกนะคะว่าเจอใครหรือเปล่าแต่เคยมีนะคะน่าที่จะเคยมีคนเข้ามาในชีวิตของมือที่สามแหละแต่มือที่สามไม่ได้กระโตกกระตากไม่ได้บอกคนรักเก่าของคุณ ถ้าบอกตอนนั้นนะโดนชกหน้าหงายแน่ๆ <laughs> แต่เผอิญว่าไม่บอกนะคะก็เลยมือที่สามมีการเหมือนกับว่าตกลง คุยกับคนรักเก่าของคุณแล้วก็ญาติพ่อแม่พี่น้อง ว่าให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยถ้ามีใคร ที่จะสานสัมพันธ์ด้วยนะหรือว่าเลือกใครไว้แล้วก็ไปอยู่กับคนนั้นเถอะ นะส่วนฉันจะอยู่ตรงเนี้ยนะคะอยู่ในพื้นที่ของฉันไปทำมาหากินกินเองหาเองนะคะไม่ต้องมารับผิดชอบฉันอีกจบนะอารมณ์นี้อารมณ์จบที่เหมือนกับว่าอยากให้ก็ให้ ไม่อยากให้ก็ไม่ต้องให้ นะคะแล้วมือที่สามก็เลือกจบ เลือกตัดสินใจที่เหมือนกับว่าไม่เอาอีกแล้วไม่อยู่อีกแล้วนะคะ ส่วนคนรักเก่าของคุณแล้วว่าไง เหมือนแผนการเนี้ย มันทำให้คนรักเก่าของคุณ น่าที่จะมีความเอ๊ะความอะขึ้นมานิดนึง นะคะจากที่แบบกระหยิ่มยิ้มย่อง ว่าตัวเอง เนี่ยจะอ่านไพ่ยังไงดีเนาะ <laughs> มันมีความเจ้าเล่ห์อยู่แหละทุกคนเจ็ดดาบนะคะ เหมือนคนรักเก่าของคุณก็ดีใจนะที่มือที่สามบอกว่า ฉันไม่เอาอะไรแล้วนะเธออยากมาก็มาเธออยากจะไปอยู่ไหนก็ไปอารมณ์เนี้ยฉันจะไม่เอาเงินเอาทองไม่เรียกร้องอะไรจากเธอละ เดี๋ยวฉันไปหาใหม่ฉันไปหาเอาเองประมาณเนี้ย คนรักเก่าของคุณก็มีความยิ้ม ยิ้มในรูปแบบของความเจ้าเล่ห์อะ ว่ะนะดีเว้ยนะมันไปเองฉันไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ ไม่รู้ใครเป็นคนที่แบบ เจ้าเล่ห์กว่าใครนะงานเนี้ยเพราะว่ามือที่สามก็เจ็ดดาบไอ้คนรักเก่าของคุณก็เก้าถ้วย นะคะไปไปกลับกลับได้ใช่ไหมมือที่สามยอมแล้วมือที่สามก็บอกว่า ถ้าไม่มีตังก็ไม่ต้องเอามาให้ก็ได้นะคะ ส่วนมือที่สามยอมจบทันที นะคะ แต่มีความเจ้าเล่ห์อยู่นะคะ เผื่อมีความเผื่อนิดนึง บอกจบบอกเลิกแบบเนี้ย เผื่อเขาจะ มีความที่แบบเสียดายเราอะไรเงี้ยนะคะ มีความเจ้าเล่ห์ มีความอยากจะทำตัวเหมือนกับไม่สนใจ ไม่ใส่ใจนะ อยากมาก็มานะ เปิดประตูรอ แต่นะคะ อาจจะไม่ให้นอนในบ้านด้วยกัน <laughs> อารมณ์นี้ อารมณ์ที่แบบต่างคนก็ต่างเจ้าเล่ห์ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ได้เล็กได้น้อยได้ตอดเล็กตอดน้อยก็ว่าอะไรเงี้ยนะคะ เอาไว้แก้ขัด เวลาที่แบบยังหาคนอื่นไม่เจอ <laughs> นะคะ บอกว่าแม่หมอคิดเองเปล่านะคะ ก็อาจจะคิดเองนะ เพราะว่ามันมีความเจ็ดดาบเจ้าเล่ห์อยู่นะคะ แล้วมือที่สามก็แบบ บอกว่าไม่ได้จบไม่ได้เลิกกันเลยซะทีเดียว แต่เป็นงานที่แบบเหมือนเปิดประตูรออยู่อะนะคะ กุญแจบ้านอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ในสร้อยคอน้องแมวเหมียวอะไรก็ว่าไปนะคะหรือว่ากุญแจห้องนอนนะอยู่ใต้พรมเช็ดเท้านะ อารมณ์เนี้ยนะคะ ถ้าอยากจะมานอนก็มา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีความที่แบบ ไม่รู้จบจริงหรือเปล่า แต่มันมีความเรียกร้องความสนใจอยู่ นะ ส่วนคนรักเก่าของคุณก็คือกับเจ้าเล่ห์อะ คิดว่าตัวเองอะเหนือชั้นกว่าไงนะคะ ยอมที่จะไม่เลือก แต่อยากจะได้ครอบครองทั้งสองคน นะ ก็ไม่รู้เข้าแผนการของใครแหละนะคะ เดี๋ยวไปดูเอาเอง ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ฟังสนุกสนุกขำๆ เพราะว่ามันมีการไปต่ออยู่ทุกคน มือที่สามอาจจะไปทำงานที่อื่น มือที่สามอาจจะไม่ได้สนใจคนรักเก่าของคุณแล้ว ไปโฟกัสงานโฟกัสเงิน ส่วนคนรักเก่าของคุณก็มาบ้างไม่มาบ้าง นะคะ ไปหามือที่สามอีกทีนึง ไปหามือที่สี่อีกทีนึง แล้วก็กลับมาหามือที่สามอีกทีนึง นะ ก็เป็นซะแบบเนี้ยนะคะ ไม่รู้จบยังไง ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมนะทุกคน ฟังสนุกสนุกขำๆ ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ